อะไรคือความแตกต่างระหว่าง ChatGPT และ DeepSeek AI ถ้าคุณจะใช้งานทางด้านการตลาดหรือธุรกิจ ผมก็เอาคำถามนี้แหละ โยนลงไปทั้ง 2 แอปพลิเคชันเลยนะครับ ให้เขาตอบนะฮะ DeepSeek เขาบอกว่าจริงๆ เขามีความไม่แตกต่างกันมาก ศักยภาพเนี่ยใกล้เคียงกัน แต่ว่าถ้าบทสรุปของเขาแล้วเขาบอกว่าตัวเขาเหมาะกับ solution ในเรื่องของการวิเคราะห์เชิงลึก แล้วก็สร้างเนื้อหาที่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมท้องถิ่นคือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเรากำลังที่จะทำงานอยู่ในภูมิภาคเราหรือประเทศเราประเทศไทยนะครับ DeepSeek อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า แต่ว่าเขาก็บอกว่า ChatGPT เนี่ยทำงานได้อย่างรวดเร็วและหลากหลายกว่า ทีนี้พอไปดูของฝั่ง ChatGPT ตอบนะ ChatGPT ก็ให้ข้อมูลว่าพัฒนามาจากเมืองจีนเขาพัฒนามาจากสหรัฐอเมริกานะครับ มีความหลากหลายมากกว่าในเรื่องของการทั้งการสร้างเนื้อหาการตอบสนองคำถาม แล้วก็การวิเคราะห์ แล้วก็จุดหนึ่งที่เขาบอกว่ามันต่างกันก็คือต้นทุนการเข้าถึงเพราะว่า DeepSeek เนี่ยคุณใช้งานฟรี แต่ตัวเขาเนี่ยคุณต้องเสียเงินเขาว่าอย่างนั้นนะ เวลามาลองใช้งานดูจริง ๆ บ้างนะครับ ผมลองตั้งคำถามเข้าไปเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ ก็คือให้ลองคำนวณทั้งจุดคุ้มทุนแผนธุรกิจในเชิงตัวเลขสำหรับร้านคาเฟ่สมมุติว่าโจทย์อยู่ที่งบลงทุน 15 ล้านบาทนะครับเขาจะสร้างวิธีการขึ้นมายังไง รวมไปถึงเขาจะเลือกโมเดลแบบใดในการทำธุรกิจนี้ให้เรานะฮะการตอบของ DeepSeek ค่อนข้างที่จะตอบตามคำถามเลยครับ ก็คือให้คำนวณจุดคุ้มทุนใช่ไหมเรื่อง break even เขาก็คำนวณมาให้นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วการคำนวณในเชิงลึกก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็คำตอบอื่นๆ ที่เราถามไปเนี่ยเขาก็จะตอบตามที่เราถามเป๊ะๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่ ChatGPT ทำ ChatGPT เนี่ยเลือกที่จะตอบคำถามในลักษณะของการเป็นที่ปรึกษาได้ดีกว่า ก็คือตอบเรื่องของโมเดลธุรกิจก่อนว่า ถ้างบ 15 ล้านบาทเนี่ยคุณควรที่จะเลือกโมเดลแบบใด แล้วก็ค่อยมาเรื่องของจุดคุ้มทุน จากนั้น ChatGPT ก็มาคำนวณเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่ามาใช้งานได้อาจจะไม่ลึกเท่ากับ DeepSeek นะครับ แล้วก็เรื่องของการตอบเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองในเรื่องของการเติบโต ก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่นะฮะ แต่ถ้าถามผมในมุมของการเข้าใจความเป็นมนุษย์ ต้องการที่จะสื่อความเนี่ยข้อนี้เนี่ย ChatGPT ทำได้ดีกว่านะ อีกอันนึงผมก็ลองถามทั้งคู่เหมือนกันว่า ถ้ามองในมุมมองของ SME ล่ะ ใครที่มีประโยชน์มากกว่ากัน 2 ตัวนี้นะครับเขาก็บอกว่ามันต้องไปดูจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนนะ ChatGPT ตอบนะครับเขาก็บอกในแง่ของการใช้งานง่ายเนี่ยจุดเด่นไม่ได้ต่างกันมาก เพราะว่ามีความเป็นมิตรทั้งคู่ แล้วก็สร้างคอนเทนต์การตลาดได้พอๆกัน แต่ข้อเสียของ ChatGPT เขาบอกว่าอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการวิเคราะห์เชิงลึกที่ออกแบบมาเฉพาะทาง ซึ่งอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะ รวมไปถึงข้อมูลบางอย่าง ถ้าคุณไม่ป้อนข้อมูลหรือ prompt ให้ดีเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเขาไม่ได้อัปเดต real time นะเขาคิดว่าการที่เรามีข้อมูลทั้งสองส่วนเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ทั้งได้เรื่องการวิเคราะห์ ทั้งในมุมมองที่เหมือนกับมีคนเก่งทั้งสองตัว แต่ถ้าคุณจะต้องเลือกนะอาจจะต้องไปดูมุมดีๆ เพราะว่าในมุมที่มันเป็นเชิงรายละเอียด มันก็มีความต่างกันอยู่เหมือนกันระหว่าง DeepSeek และตัว ChatGPT แล้วก็ในการพัฒนาแบรนด์นะผมคิดว่าจริงๆทำได้ทั้งคู่ไม่ต่างกันมาก เราจะใช้ทั้งตัว DeepSeek หรือว่า ChatGPT เนี่ยตั้งแต่ในเรื่องของการช่วยคิดการออกแบบ หรือว่าในเรื่องของการทำคอนเทนต์ในเรื่องของการทำข้อมูลทางการตลาดทำได้ใกล้เคียงกัน สรุปคือแล้วใช้ตัวไหนดีใช่ไหมผมว่าถ้าเกิดคุณจะใช้เรื่องของการวิเคราะห์ ผมว่า DeepSeek ทำได้ดีมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการวิเคราะห์เชิงคำนวณ การใช้ในเชิงวิเคราะห์คู่แข่ง ผมว่า DeepSeek ถือว่าทำได้ดีมากๆนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าจะดูโดยภาพรวมนะผมก็ยังชื่นชอบ ChatGPT นะ เพราะว่า ChatGPT ผมคิดว่าถ้าคุณใช้งานมาสักพักคุณจะรู้เลยว่าการตอบคำถามในเชิงของความเข้าใจสิ่งที่เราจะเป็นไปเนี่ยผมว่า ChatGPT ยังมีจุดเด่นตรงนั้นอยู่นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเขายังมีฟังก์ชันในอีกหลาย ๆ อย่างที่ DeepSeek เองณวันนี้อาจจะยังไม่มี ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับสำหรับระหว่าง deepseek AI และ ChatGPT ว่าแตกต่างกันยังไงในมุม SME แล้วก็การทำธุรกิจหรือการตลาดนะ